ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อ
สนับสนุนโดย ใหม่ Yamaha Cubix Digital Life Digital Matic
เบิ้ล ทำไมต้องหลบหน้ากันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นี่ เบิ้ล พวกพี่เป็นห่วงเบิ้ลมากนะรู้หรือเปล่า ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
แล้วทำไมมาใส่ชุดแบบนี้เนี่ย ไหนเพื่อนบอกว่าป่วยไง
คือผมไม่ได้โกรธอะไรพวกพี่เลยนะครับ ผมแค่มารับงานพิเศษอะ มาใส่ชุดมัดคอต จะได้เอาเงินไปรักษาเตี่ย ถ้าผมเข้าไปใกล้พวกพี่อะ เดี๋ยวผื่นผมก็ขึ้นอีก ทำงานไม่ได้ แล้วจะเงินที่ไหนไปรักษาเตี่ย
อ่า
เป็นไงบ้างเนี่ย
อ่า เตี่ยยังสู้ไหวอ่ะลืมไม่ต้องห่วง อ่ะ เดี๋ยวเตี่ยกลับบ้านนะ
อืม
พวกเราทำตัวน่าอายมากเลยว่ะ
อืม พวกเรามันเหมือนนางมารร้ายเลยเนอะ
อืม นั่นดิ จิตใจดี มีคุณธรรม กตัญญู ใฝ่เรียนรู้ อดทน คุณสมบัติพร้อมอย่างเงี้ย ปล่อยไว้ไม่ได้ละแก
ไอ้เตี๋ยเล็ก ลืออย่าลืมสระผมมั่งนะ ผมลืมเหนียวมากเลย ไอ้เตี๋ยเล็ก ลือพาใครมาวะ
พี่ที่มหาลัย
อืม น่ารักดี
เบิ้ล เรื่องเตี่ยเบิ้ลไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เดี๋ยวพวกพี่ช่วยเบิ้ลเอง
เออ ช่วยอยู่แล้ว คิดมาก
แล้วพวกพี่จะช่วยผมยังไงอะครับ
อย่างนี้ไง
โอ้
เดี๋ยววันนี้พวกพี่จะเป็นเด็กเสิร์ฟให้ร้านเบิ้ลเอง โอเคไหม ไปสิ
ได้ค่ะงั้นแป๊บนึงนะคะโอเลี้ยงนะคะ โอเลี้ยงค่ะเย็นๆ
ไอ้บ้านบ้านต้มยำได้ยังมองอะไรอยู่วะ
รับอะไรดีคะ เอาอะไรคะแป๊บนึงนะคะ ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะเป๊ปซี่นะคะ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเมนูไปเอาโต๊ะนู้นเลยโต๊ะอื่นมี
โอเคโอเคค่ะรับอะไรดีคะ
เอาวุ้นเส้นต้มยำครับผม
วุ้นเส้นนะคะโอเคค่ะได้ค่ะ
ครับ
แป๊บนึงนะคะ ได้ค่ะโอเคค่ะโอเลี้ยงนะคะโอเคค่ะ โอเคโอเคค่ะ
บ้านเสร็จยังบ้านบ้านเสร็จยังเนี่ยแล้วดิ
ได้ค่ะสักครู่นะคะรอแป๊บนึงนะคะ
โอ้ นี่มัน เยอะกว่าค่าหมอของอาเตี่ยอีกนะครับเนี่ย ขอบคุณพวกพี่มากๆนะครับ ที่มาช่วย เตี่ยรอดแล้ว
ไปกันค่ะระวังนะคะ
จริงๆอ่ะเตี่ยเดินเองได้นะไม่ต้องลำบากพวกลูกหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
โอ้เตียเตียค่ะไม่เอาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินอย่างนี้ละค่ะ
ดีกว่าค่ะค่ะ เออ เออเอางี้ป่ะแกเดี๋ยวฉันเข็นเองดีกว่านะเข็นเบาๆแผลจะได้ไม่อักเสบ
ยังไม่จบหมอเนี่ยทำเป็นรู้ดีนะฉันเด็กวิทย์กีรู้เรื่องนี้ดีที่สุดเลย
โอเคไหมคะ
แต่ว่าฉันเนี่ยเรียนศิลปะมาศิลปะมันเป็นความอ่อนโยนฉันน่าจะอ่อนโยนที่สุดในนี้เดี๋ยวฉันเขียนเอง
ฉันน้ำเกี่ยวนะ
วาดรูปกับการเขียนเห็นคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะ
แล้วกีฬามันเป็นยังไง
เดี๋ยวฉันเขียนเองดีกว่า
ฉันเขียน
เดี๋ยวไปแล้ว นี่ฉันพูดจริงๆนะ ฉันชอบเบิ้ลว่ะ
ฉันก็ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน ฉันเอาจริง
แกแก เป็นเพื่อนกันปะวะ มาทะเลาะกันเรื่องผู้ชายทำไม ตลก
อืม งั้นก็หมายความว่าแกยอมแพ้แล้วใช่ปะ ดีเหมือนกันจะได้ตัดคู่แข่งไปคนหนึ่ง
ฉันยังไม่ได้พูดเลยว่าฉันยอมแพ้ ฉันแค่พูดว่าแกสองคนเนี่ยจะมาทะเลาะกันทำไม มาดูดีกว่าแม้ว่าเบิ้ลจะเลือกใคร
อื้อหือ มั่นใจจังนะ นี่ บอกไว้ก่อนนะ เป็นรุ่นพี่คณะเดียวกับเบิร์นอะไม่ได้แปลว่าจะเก็บไว้กินคนเดียวได้นะยะ
ใช่ งั้นตอนนี้ฉันถือว่าเป็นสงครามแล้วกันนะ จะแพ้หรือชนะ ยังไงความสัมพันธ์พวกเรายังต้องเหมือนเดิม อย่างนี้แฟร์ไหม
ฉันได้หมดอยู่แล้ว
โอเค
เบิ้ล
ครับ
นั่งก่อนดิ
ครับ
อืม ชิมดู ไม่ได้ออย แต่อร่อยจริงๆ พี่ป้อน
อีหมอผี
<laughs> ปากพี่เลอะอะครับ
ตรงไหนหรอ
ที่เดียวกับผมเนี่ย
ที่ที่เดียวกันตรงนี้หรอ
เอ๊ะ
ตรงไหนก็เบิ้ลรถ ตรงไหนอะ งั้นเบิ้ลช่วยเช็ดให้พี่หน่อยได้ปะ ช่วยเช็ดให้พี่หน่อยก็ได้
เดี๋ยวรอ
เช็ดให้หน่อย
เดี๋ยวรอ
นี่ตกลงเรียนหมอเรียนอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
นะเช็ดให้หน่อย มองไม่เห็นเนี่ย ดูดิมือเลอะหมดแล้วเนี่ย <laughs> เช็ดให้หน่อย
มันเซียนจังวะ
โอ้ ไปอัพคิวมาจากไหนวะเนี่ย
เช็ดให้หน่อยเช็ดให้หน่อย
เจ็บอีก
วิ่งดิวะไอ้เบิ้ล
ไอ้เบิ้ลกูว่ามึงควรฟิตนะเว้ย อาการแพ้มึงจะได้หายอ่ะ
เออเพิ่มความเร็วขึ้นอีกมึง
ทำอะไรของมันวะ
เพิ่มอีกเร็ว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ โอ๊ย ตะคริวกิน โอ้โอ้โห ชะนี นวดให้พี่หน่อยดิช่วยพี่หน่อย พี่เจ็บมากเลยอ่ะ เนี่ยนวดเนี่ยตรงเนี้ยนวดลงไปนวดนวดอ่ะกดกดกดลงไป โยโม่กดกดกดลงไป นวดไปสิ
โอ๊ยพรุ่งนี้กูจะลาออก โอ๊ย มึงเอาลูกมาติดอีกทำไม
มึงโทรตามเตี่ยมาเอามันกลับไปดิ
เออไอ้เบิ้ล มึงอย่าวู่วามดิวะ ต่อให้มึงหนีไปสุดขอบโลกอ่ะมึงก็ต้องเจอผู้หญิงอยู่ดีป่ะวะ
เออ ประชากรบนโลกใบนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นผู้หญิงนะเว้ยถ้ามึงหนีบวชเป็นพระมึงก็เจอแม่ชีอยู่ดีไอ้ป๊อต
กูโชคดีหรือว่ากูซวยกันแน่วะเนี่ย โอ๊ย
สู้ดิวะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย มึง
มันโกรธจริงเฮ้ยมันโกรธจริงใจเย็นเฮ้ยมันโกรธจริง
โอ้
สนับสนุนโดยใหม่ Yamaha Cubix Digital Life Digital Matic
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายเบื้องหลังส่งครูหน่อย
มาเดี๋ยวไม่ไม่ผ่านทำไง หนึ่งสองสาม
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อ ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงลงแล้วรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ